ลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ทำให้เราเนี่ยได้ปลดล็อกจากภายในของเรานะคะ เคยได้ยินไหมคะว่าชีวิตของเรานั้นจิตของเรานั้นแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกัน คือส่วนของจิตสำนึกนะคะมีพลังงาน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และจิตใต้สำนึก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะที่อยู่ในตัวเรา วันนี้ไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้คุณกำลังอยู่ในพลังงานนี้และใช้พลังงานนี้อยู่ค่ะ ลอง search ไปใน Google นะคะแล้วพิมพ์คำว่าทฤษฎีภูเขาน้ำแข็งก้อนภูเขาน้ำแข็งก็จะขึ้นและจิตอยู่ในตัวเราจิตอยู่ในทุกที่ที่เรากำหนดค่ะสำหรับวันนี้การปลดล็อกความรักชนิดที่ได้ผลเร่งด่วนนะคะต้องมาจากการปลดล็อกจากข้างในจิตของเราและทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารกับความรักว่าวันนี้คุณ welcome love แล้วคุณพร้อมที่จะมีความรักแล้วและคุณไม่ต่อต้านที่จะมีความรักนะคะข้อที่หนึ่งค่ะการเชื่อว่าคุณมีรักแท้การเชื่อว่าคุณมีสิทธิ์มีรักที่ดีและถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่เชื่อหรอกเป็นไปไม่ได้หรอกนั่นก็แปลว่าคุณตัดสินใจไปแล้วว่าคุณไม่เอาความรักถ้าคุณตัดสินใจว่าคุณจะเอาความรักคุณก็ต้องเชื่อว่าคุณมีคนรักที่แสนดีและอบอุ่นค่ะลองเขียนลองคิดลองพูดตามสิคะว่าเวลาที่คุณเนี่ยมีคนรักที่แสนดีและอบอุ่นคุณจะรู้สึกมีความสุขแค่ไหน เขียนซ้ำๆพูดซ้ำๆรู้สึกซ้ำๆเชื่อซ้ำๆว่าคุณมีคนรักที่แสนดีและอบอุ่นสายตาคุณจะเปลี่ยนไปความคิดคุณจะเปลี่ยนไปและคุณจะทำตัวให้พร้อมมากขึ้นกับการดึงดูดคนรักที่แสนดีและอบอุ่นนั่นเองค่ะส่วนประสบการณ์เดิมอันนั้นเป็นเรื่องของอดีตที่ผ่านไปแล้วคนส่วนใหญ่นะคะที่ไปติดอยู่ในโรงพยาบาลก็เพราะว่าไม่สามารถที่จะเคลียร์ชีวิตได้ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่กับปัจจุบันและตัดสินใจเลือกว่าวันนี้คุณพร้อมจะมีความรักที่ใช่แล้วหรือยังและคุณตัดสินใจที่จะมีคนรักที่แสนดีและอบอุ่นแล้วหรือยังถ้าคุณเชื่อคุณจะได้ในสิ่งที่คุณเชื่อนะคะเพราะฉะนั้นตัดสินใจค่ะว่าฉันมีคนรักที่แสนดีและอบอุ่นเรียบร้อยแล้วจงเชื่อในความรักมีความหวังกับความรักเคลียร์พื้นที่เก่าในอดีตทิ้งเปิดพื้นที่ใหม่ค่ะเราไม่ต้องกลัวการเริ่มต้นใหม่นะคะคนที่เข้ามาไม่รู้เป็นรักแท้หรือเจ้ากรรมนายเวรแต่ไม่ว่าใครจะเข้ามาถ้าเป็นรักแท้ก็เก็บไว้ถ้าเป็นเจ้ากรรมนายเวรก็คัดออกแค่นั้นเองไม่เห็นมีอะไรยากค่ะทัศนคติบวกตรงเนี้ยทำให้คุณดึงดูดรักที่ใช่ถ้าเราไม่ลองเราจะรู้ได้ยังไงคะต่อมาข้อสองค่ะของคู่ต้องมาของคู่คืออะไรคะอาจารย์มันสังเกตบ้านที่ห่อเหี่ยวด้วยความรักนะคะเดินเข้าไปในบ้านเขาเนี่ยจะเป็นภาพเดี่ยวภาพเดี่ยวผลไม้ลูกเดียวสัตว์ตัวเดียวนะคะหรือว่าเป็นภาพผู้หญิงคนเดียวที่หันหน้ามองเหม่อไปแบบอยู่อย่างเหงาๆอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ภาพคู่ตุ๊กตาคู่สัญลักษณ์คู่ภาพพักหน้าจอนะคะภาพพักที่แล็ปท็อปเนี่ยต้องเปลี่ยนแล้วรู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์พูนสุขในเรื่องของความรักลองเปลี่ยนภาพพับหน้าจอเป็นภาพคู่สิคะเป็นหมาคู่เป็นคนคู่นะคะเป็นภาพชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวแต่งงานกันนะคะมันจะเป็นการเสพอารมณ์พวกนี้ฝังลงไปในจิตใต้สำนึก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นการสื่อสารว่าฉันต้องการมีคู่อย่างน้อยนะคะถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้มี passion เรื่องการจะมีคู่หรือว่า มี passion ในลักษณะชู้สาว แต่การที่คุณมีภาพคู่ของคู่ในบ้าน จะทำให้คุณไม่โดดเดี่ยวและเต็มเปี่ยมไปด้วยความอบอุ่นของความรัก เช่น มีเพื่อนแวะเวียนมาให้ความอบอุ่น ญาติแวะเวียนให้ความอบอุ่นนะคะ ศัตรูน้อยลง มีกัลยาณมิตรเพิ่มมากขึ้น ส่วนคนไหนที่พุ่งเป้าไปที่มีความรักเนี่ย ก็จะทำให้ดึงดูดคู่มาได้ง่าย แล้วก็มีความอบอุ่นเป็นการฝังภาพที่ดีเนี่ยลงไปในจิตใต้สำนึกนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้บ้านใครยังไม่มีลักษณะเหล่านี้ จงเสพของคู่เข้าไปค่ะ มันจะได้เป็นการลิงก์บอกจิตใต้สำนึกและบอกตัวคุณว่าเฮ้ยเราควรจะมีเพื่อนที่อบอุ่น เราควรมีความรักที่อบอุ่นนะ เป็นการย้ำเตือนตัวเองและสร้างความศรัทธาให้ตัวเองอีกด้วยค่ะ ต่อมาสามค่ะ นอกจากการที่เราเนี่ยจะเชื่อในรักแล้วนะคะ เราต้องมีของคู่แล้ว การที่เรา confirm ความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราจะ confirm ความรักได้ยังไง confirm ความรักได้ง่ายค่ะ คือการยอมรับว่ารักแท้มีจริง คือการยอมรับว่าคู่ครองที่ดีมีจริง คือการยอมรับจากประสบการณ์ของคนอื่นที่ประสบความสำเร็จ และไม่เอาประสบการณ์เก่าของคนอื่นหรือใครเนี่ยหรือของตัวเองมาทับถมชีวิตปัจจุบันว่าตัวเองไม่คู่ควรมีคู่หรือผู้ชายมันเลวผู้หญิงมันไม่ดี คุณต้องตัดตรงนี้ทิ้ง เพราะคนที่คุณเจอเขาได้หายไปแล้วค่ะ และคุณจะไม่ให้เขาเข้ามาอีก และคุณต้องมีความรู้สึกเชื่อมั่นในตัวเองว่าผู้ชายดีมีอยู่จริง ผู้หญิงดีมีอยู่จริง ไม่อย่างนั้นอ่ะเหมือนคุณดูถูกตัวเองอ่ะว่าชีวิตคุณต้องเจอผู้หญิงผู้ชายเข้ามาย่ำยี ซึ่งถามว่าใครเป็นคนทำคุณ คุณเป็นคนดูถูกตัวเองว่าฉันต้องเจออย่างนี้แหละ ฉันต้องเจออย่างนี้แหละ ซ้ำๆมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยแวะเวียนเจอแต่คนที่ไม่ใช่เข้ามาตลอดเวลา แล้วก็ทำให้คุณต้องเสียน้ำตา วันนี้ถ้าจะต้องการปิดบ่อน้ำตาแล้วอ่ะจงเชื่อค่ะว่าคุณมีสิ่งที่ดีเข้ามาโดยการ confirm ความสำเร็จ confirm ความรัก ด้วยการจัดหนังโรแมนติก ไปงานแต่งบ่อยๆค่ะ ไปงานที่เขาฉลองความรัก ยี่สิบ ปีนะคะ ไปเสพพลังงานที่คนที่เขาอยู่ด้วยกันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ความรักมีอยู่จริงค่ะ ไม่งั้นพวกเราทุกคนก็คงอยู่เป็นขี้ไหมคะ ไม่อยู่เป็นคู่กันทั่วไปแล้วนะ ว่าแต่ว่าคุณล่ะอยากได้ไหมนะคะ ขอบคุณการแชร์แท็กเพื่อนมาฟังติดตามเพจอาจารย์เปิ้ลปทิตาค่ะ ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในความรักและเอาสูตรของอาจารย์เปิ้ลไปใช้นะคะ รับรองว่าการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนั้นเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ รักแท้มีอยู่จริงนะคะ